สวัสดีครับ ย้ายบ่อใหม่แล้วครับโอ้ หนีจากดงตะปูมาดีกว่า <laughs> อยู่นั่นเจ้าที่แรงครับเจ้าที่แรงอยู่ไม่ได้ครับต้องรีบหนีออกมา ต้องย้ายบ่อใหม่ด่วนเลย โอ้ เจ้าที่แรงจริงครับตรงนั้น อันตราย เราหาพื้นที่ใหม่ดีกว่า นี่แหละบ่อใหม่เราน่าจะลอกนาครับ ไม่รู้กี่ไร่ครับ พี่น้อง ระวังกำแพงก็ด้วยจานรบ ตรงนี้ก็มาเคลียร์ลิง ข้างทางก่อนจะเอารถวิ่งตรงนี้หรือเปล่า ทางเขาจะไม่พังหรอ วิ่งในนาได้ไหมหรือยังไง เสียงโซ่นี่ก็ดังเร้าใจซะเหลือเกิน ควักแขวกโคแขวก เอายังไงดีจานลบ เดี๋ยวพาเดินไป survey หน่อยครับ อันนี้ก็เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จครับ น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาลงเลย ไหนลอกวิ่งไหนนี่ ไม่รู้ว่าลอกกี่ไร่ครับ โอ้แต่ดินสวยนะ ส่วนนี้ เอาจิ้มดูก่อนลูกพี่ จะไปยังไงมายังไงจกแบบไหน <laughs> โอ้ เรียกไปเอาเพื่อนออกอีก โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เออ เสียงโซ่ไหมเอาจิ้มดูลูกพี่ แต่ตุงดูแต่โซ่นั่นแหละ น่าจะลอกบิ้งนี้หรือเปล่า เอาไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ